โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ใน Grow a Garden อีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ก่อนเราจะไปเริ่มคลิปนะครับ ผมมีข่าวดีจะมาบอกตอนนี้ช่องของเราได้ครบ 100,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับ เย้ เพื่อเป็นการฉลองเดี๋ยวเราจะทำการแจกสัตว์เลี้ยง 4 ตัวนะครับ กติกาคือให้น้องๆนะครับ กดไลค์คลิปนี้และกดติดตามพี่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วให้ไปตัดคลิปพี่ยังไงก็ได้เกี่ยวกับฉลอง 100,000 ฟอร์และแท็กอันนี้ด้วยนะครับ นี่แท็กข้อความที่อยู่บนนี้นะครับ ที่1นะครับจะได้ T-Rex ไปที่2 Dragonfly ที่3 Mimic ที่4 Queen Bee ครับผม มาคือว่าวันนี้เนี่ยก็ผมเนี่ยก็คิดว่าไอ้เจ้า raccoon เนี่ยมันควรน่าจะเลเวล 50 แล้วนะครับผมจะเอาไปใส่ในตู้ EVO กันนะครับโอเคนะครับคนดูวันนี้เรามาอยู่กับวันที่ 2 แล้วนะครับ ผมได้เอา raccoon ไปทำการใส่ตู้ Evolution แล้วนะครับ โอเคเราจะไปดูกันว่ามันจะได้ buff อะไรซึ่งนะครับ buff มันก็มีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มี 12 buff แล้วก็มี buff ลับอีก 1 buff นะครับเป็นมันจะขี่สัตว์เลี้ยงได้นะครับ ถ้าได้ raccoon ขี่ได้นี่ก็คงจะดีครับแต่โอกาสน่าจะน้อยเช่นเคยนะครับ 3 2 1ได้เลยวะ เอาดี อุ้ย และคุณยักษ์ว่ะ อ๋อ คูณ EXP ด้วย คูณ XP ด้วย โอเค เฮ้ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรากลับไปวันที่ 1 ต่อเลยละกัน เดี๋ยวเราข้ามเวลาไข่เลย ซึ่งวันนี้ผมบอกก่อนอาจจะไม่ได้เติม Robux ไปเยอะนะครับ มีแค่นี้จริงๆนะครับ โอเค คือหมดบัญชีแล้วครับ รัวๆรัวๆรัวๆมา 3 ฟอง 3 ฟอง ขอเคอะคาบิบาร่ามา โอ้ คาบิบาร่าโอ้ไม่ให้ผมลุ้นเลย คือไหนคาบิบาร่าไหนคาบิบาร่าผม โอเคเรา skip ไปเลยละกันแล้วมันจะ โอเค สวยงามครับ เราได้ต้นมาแล้ว1ต้นจัดไปมา โอเค คือไอ้ Bone Blossom เนี่ย ผมแทบไม่มีเวลาฟาร์มเลยมันก็เลยอาจจะได้ช้า ตั้งแต่อัปเดตที่แล้วยันอัปเดตเนี่ย เดี๋ยวเราทำการเอามาวางเลยละกัน Goldie Basic เอามาให้หมดมา คือผมไม่รู้นะว่าต้นมันจะใหญ่หรือไม่ใหญ่ เขาบอกวางสปริงก่อนใช่ไหม เขาบอก Advance 3 Goldie 3เนาะ Basic วางไปเรื่อยๆไป โอเคแล้วเราวางเมล็ดอยู่ไหน โอเค ใส่น้ำลงไปย่า จะเสร็จทันไหมเนี่ย 6%แล้วมา ขอเถอะต้นใหญ่ๆเลย โอเค อย่างนั้นแล้วคลิปนี้เราก็ได้ต้น Bone Blossom มานะครับทำไมต้นมันเล็กจังอ่ะคนดู อย่าบอกนะผมได้ต้นจิ๋วอ่ะ 50% ละแล้ว Moon Cat นอนไม่ตรงต้นไม้ผมสักตัว โอเค ตอนนี้ก็รอมันออกผลนะครับ สวยสวยสวย Moon Cat มา Moon Cat มาโอ้โห21 วิไปอะไรดูกลับมา มานอนตรงนี้ Moon Cat คือมันนอนไม่ตรงเลยอ่ะ คือตอนนี้เราไม่มีอะไรเอาไปใส่ตู้ได้เลย คือผมอะเอาสัตว์เลี้ยงที่มันใส่ตู้ได้เอาไปใส่ในไลฟ์หมดแล้วคนดู แต่ถ้าเราซื้อก็เราก็จะได้ quest ฝั่งนี้ด้วยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวเราสุ่มมาเล่นรอหน่อยแล้วกันเนาะ Advanced Pack เกลือ มา เฮ้ยคนดูโคตรเกลือเลย regen ก็ยังดีครับโอเคคืออย่างน้อยนะครับผมสุ่มเล่นๆไปในไลฟ์ผมก็ได้ไอ้ต้น fossil light มานะครับยังไม่หมดอีกเหรออ๋อมีอยู่โอเคโอเค ยังไม่หมดยังไม่หมดไม่หมด bamboo โอ้โห regen อีกแล้วอันสุดท้าย เกลือครับนี่คือผลมันแล้วใช่ไหมครับไออันเล็กๆเนี่ยคือผมก็ boost อยู่นะอ๋อ โอเคลูล่าเราใส่อะไรดีโอเคเราใส่เป็นนกสีดำในนี้ไปแทนแล้วกันเฮ้ยมา เฮ้ยผลใหญ่มาว่ะมาจะสักเท่าไหร่มาเดี๋ยวดูกันเลยรดน้ำนี่ช่วยไหมนะ ว่าไงละคุณเอ้าละคุณเมินผมว่ะคือทักปุ๊บคือหนีผมเลยอ่ะโอเคน่าจะต้องรอเวลาแหละเฮ้ยเมล็ดแอปเปิลขายไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อนเราลองซื้ออันนี้มาสักแพ็คหนึ่งเล่นๆไหมอะพอไหมก่อนไม่พอว่ะโอเคทุกคนผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรระหว่างรอนะครับอ่ะเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพหน้าจอไปที่ Discord ละกันใครตอบผมคนแรกเอาไปเลยเจ้า mimic โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาอยู่ใน Discord กันแล้วครับเดี๋ยวเราจะถามไหนลองดูดิมันจะมีใครตอบไหมมีเปล่ามีเปล่า เฮ้ยเอาดีใครตอบคือได้ไปเลยนะโอเคเดี๋ยวผมย้ายตัวผมไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะมาผมย้ายตัวผมไปอีกฝั่งหนึ่งน่าจะแบบไม่บังแชทแล้วนะครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวมารอดูกันว่ามีใครตอบผมหรือเปล่าหรืออาจจะไม่มีในระหว่างเรารอคนดูนะครับก็ยังไม่มีใครตอบอีกเช่นเคยไหนเราลองแท็ก everyone ดีกว่า คือผมพยายามช่วยคนดูแล้วนะeveryone ไหนลองดูใครตอบคือเอาปลาหมึกไปเลยมีไหม โอ้โหคนตั้งกี่คน262คนหลุดตีก็250กว่าคนเพราะว่าเรามีบอทประมาณ9ตัวนะครับคือตั้ง250คนมันจะไม่มีใครตอบผมเลยใช่ไหมมีครับอุ้ยโอเคนะคนดูเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรากลับมาดูต้น bone blossom ที่เราปลูกกันต่อเลยนะครับก็ตอนนี้โอ้โหผลเดี๋ยวอุ้ยติดออโรราด้วยว่ะคนดูโอ้โหติดออโรราด้วยโอเคมาเดี๋ยวเราเอาถังน้ำมาราดเลยแล้วกันเดี๋ยว boost sprinkler อา basic ไป1 2 3 4 5จะเออนั่นแหละ boost ไปนะครับแล้วก็ advance ไปอีก3อันนะครับไปโอเคตอนนี้เรา boost ไปแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อต้นใหม่
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เอามาแล้วเหรอโอเคคือน้องนะครับน้องได้ตอบพี่คนแรกน้องเอาปลาหมึกฟรีไปเลยครับคลิปนี้พี่บอกเลยพี่แจกโคตรหนักดีใจไหมเนี่ย
เออไม่ พักเมื่อกี้ ดีใจครับผมดีใจครับ
เอาชื่อมาเลยส่งมาในห้องพูดคุยเลยครับโอเคก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละคนดูก็ฝากเข้าร่วมกิจกรรมเยอะๆกันด้วยนะครับผมตั้งใจจะแจกจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามีไลฟ์ฉลองกันอีกไม่รู้วันไหนเดี๋ยวเราติดตามรับชมได้เลยครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ